แล้วก็เหลือสองรุ่นนี้ครับเหลืออย่างละสีแล้วและที่สำคัญนะครับกำลังลดราคาอยู่ด้วย
เอ่อ พอดีว่าฉันเปลี่ยนใจแล้วค่ะ ฉันไม่เอาแล้ว
เอ้าทำไมล่ะครับ
ขอโทษทีนะคะ พอดีฉันเงินไม่พออะ
อุ๊ย ขอโทษนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะครับ คุณทำเงินหล่นไว้นะครับ
อุ๊ย ตายจริง ขอบคุณมากนะคะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับ
มีอะไรอีกเหรอคะ
ไหนคุณลูกค้าบอกว่าเงินไม่พอไงครับเมื่อกี้เนี่ยผมยังเห็นว่าเงินคุณลูกค้าเนี่ยเต็มเลยเอาเป็นว่าถ้าคุณลูกค้าอยากได้โทรศัพท์เนี่ยบอกผมได้นะครับผมลดให้อีก
ก็ฉันบอกว่าไม่ซื้อไม่ซื้อ ฟังไม่รู้เรื่องเลยยังไง
แต่ว่า
นี่คุณเขาบอกว่าไม่ซื้อก็ไม่ซื้อสิครับคุณจะเซาซีแรกหนา ไปเลยครับคุณ พ่อค้าสมัยนี้ก็แปลกจังเลยนะครับลูกค้าไม่ซื้อเนี่ยก็ยังจะเซาซีอยู่ได้
เออค่ะ ฉันขอตัวก่อนนะคะ
เอ้ยเดี๋ยวครับคุณ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
ผมแค่อยากจะถามว่าคุณชื่ออะไรนะครับ
แล้วคุณจะอยากรู้ไปทำไมล่ะคะ
อ๋อ คือ ผมแค่อยากรู้จักนะครับเห็นว่าคุณน่ารักดีก็เลยอยากจะชวนไปออกเดทนะครับ
ขอโทษนะคะ พอดีว่าฉันไม่สะดวกอะค่ะ
ก็ได้ครับ งั้นผมขอโทษด้วยนะครับที่รบกวน
หมอนั่นขับรถแพงขนาดนี้เลยเหรอ แพงแบบเนี้ยต้องรวยมากแน่ๆเลยอะ คุณคะ เดี๋ยวก่อนค่ะ
เอ่อครับ
ฉันเปลี่ยนใจแล้วค่ะ ฉันชื่อกี้นะคะ
ครับคุณกี้ ว่าแต่ทำไมคุณกี้ถึงเปลี่ยนใจล่ะครับ
พอดีฉันเพิ่งนึกได้ค่ะ ว่าฉันไม่ควรเสียมารยาทกับคุณ ว่าแต่คุณยังอยากพาฉันไปเดทอยู่หรือเปล่าคะ
แน่นอนสิครับ ถ้างั้นคุณกี้อยากไปทานร้านไหนครับ
ฉันเลือกร้านได้เหรอคะ
แน่นอนสิครับ
ฉันอยากไปทานร้านอาหารหรูๆ คุณพอจะรู้จักไหมคะ
ร้านอาหารหรูๆเหรอครับ อ่ะ ถ้าแถวนี้เนี่ยผมพอจะรู้จักอยู่ร้านหนึ่งครับชื่อร้าน บี เอส ซี เนี่ยเดินไปนิดเดียวก็ถึงแล้วครับ
ได้ค่ะ โถเอ้ย คิดว่าจะได้นั่งรถหรูซะแล้ว แต่ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ได้กินอาหารหรูหนึ่งวัน เอาวะ ถ้าได้ผัวเป็นเศรษฐี เราก็จะได้สบาย จะได้เลิกเป็นขโมยสักที
งั้นเดี๋ยวตามผมมานะครับ
โอ้โห ร้านอาหารหรูมากเลยนะคะ
ดีจังเลยนะครับที่คุณกี้ชอบ เชิญครับ
ขอบคุณค่ะ
เอ่อคุณกี้จะว่าอะไรไหมครับถ้าผมจะขอนั่งข้างๆคุณกี้
ฉันจะไม่ว่าอะไรได้ล่ะคะ
งั้นผมขออนุญาตนะครับ ถ้าคุณกี้อยากสั่งอะไรเนี่ยสั่งได้หมดเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ ฉันขอดูก่อนนะคะ งั้นฉันขอสั่งอาหารเลยแล้วกันนะคะ
ได้ครับ น้องครับสั่งอาหารด้วยครับ
รับอะไรดีครับ
ฉันเอา เฮ้ย คุณคนที่ขายโทรศัพท์นี่ มาอยู่ที่นี่ได้ไงอะ
ก็มาตามจับขโมยไงครับ
เออ
อืม จะไปไหนล่ะครับคุณ
นี่คุณหลอกฉันเหรอ
ใช่ครับคุณหัวขโมย เฮ้ย นั่นมันขโมยนี่หว่า
แล้วก็เหลือสองรุ่นนี้ครับเหลืออย่างละสีแล้วและที่สำคัญนะครับกำลังลดราคาอยู่ด้วย
เอ่อ พอดีว่าฉันเปลี่ยนใจแล้วค่ะ ฉันไม่เอาแล้ว
เอ้าทำไมล่ะครับ
พอดีว่าเงินฉันไม่พอค่ะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ
อุ๊ย
โอ๊ย
ขอโทษนะครับ
เออไม่เป็นไรค่ะ
อุ๊ยเอ่อ คุณทำเงินตกนะครับ
อุ๊ย ขอบคุณค่ะ
ฮัลโหลครับคุณตำรวจ รีบมาที่ร้านอาหาร บี เอส ซี ด่วนเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยมีโจรมาขโมยมือถือที่ร้านโทรศัพท์ผมไปครับ ตอนนี้มีพลเมืองดีกำลังถ่วงเวลาไว้อยู่ครับ
แก
อะไรที่ไม่ใช่ของเราเนี่ยอย่าได้คิดอยากได้อยากเอามาเป็นของตัวเองเลยครับ
นี่แกกล้าดีไงมาหลอกฉันอะ
คุณคิดจริงๆเหรอครับว่าผมจะชวนหัวขโมยอย่างคุณเนี่ยมาเดทในร้านอาหารหรูๆอย่างเงี้ยคุณกี้
โถ่เว้ย
อ่ะคุณตำรวจครับมาพอดีเลยครับผมกำลังรออยู่พอดีนี่ครับคนร้ายเอาตัวไปเลยครับ
เออคุณตำรวจคะ คุณตำรวจกำลังเข้าใจผิดนะคะฉันไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะอย่าจับฉันเลยนะคะ
ผมว่าอย่ามาแถดีกว่านะครับเพราะว่าผมเนี่ยให้คนของผมเอาคลิปหลักฐานเนี่ยส่งมาให้ตำรวจหมดแล้วครับ
แล้วผมก็เป็นพยานด้วยครับ
โถ่เว้ยพลาดท่าจนได้
ทำผิดเนี่ยอย่าคิดว่าไม่มีคนเห็นสิครับถึงไม่มีคนเห็นเนี่ยตัวคุณเองนั่นแหละที่รู้ดีอยู่แก่ใจว่าสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่า
คุณตำรวจครับจับเลยครับ
โอ๊ยโอ๊ยปล่อยฉันนะปล่อยโอ๊ยเจ็บ
ขอบคุณคุณมากๆนะครับ ถ้าไม่ได้คุณเนี่ยผมคงไม่รู้ว่าโทรศัพท์ร้านผมถูกขโมยไป
ยินดีครับ สมัยนี้โจรขโมยมันเยอะ ยังไงคุณก็ต้องรอบคอบแล้วก็ระวังให้มากกว่านี้นะครับครั้งนี้จับได้เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าครั้งหน้าจะไม่เกิดขึ้นอีกนะครับ
ก็จริงที่คุณพูดนะครับถ้าเรารอบคอบแล้วก็ดูแลทรัพย์สินของเราให้ดีกว่านี้เนี่ยโจรก็ไม่สามารถเอาไปได้หรอกครับ ขอบคุณมากเลยนะครับผมว่าเราไปให้ปากคำที่โรงพักกันดีกว่านะครับ
ครับ